วันนี้อยากจะแบ่งปันพี่น้อง ใน1เทสโลนิกาบทที่1ข้อ2ถึงข้อ4นะคะ1เทสโลนิกาบทที่1ข้อ2ถึงข้อ4บอกว่า เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายและเมื่ออธิษฐานเราก็เอ่ยถึงท่านเสมอต่อพระพักตร์พระบิดาเจ้าของเราเรารำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำและความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักและความภาคเพียรซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์เจ้าของเราดูก่อนพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักของพระเจ้าเราทราบแน่ว่าพระเจ้าได้ทรงสรรท่านทั้งหลายไว้แล้วพี่น้องเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเช้าวันนี้ขอพระเยซูเยี่ยมเยียนเราผ่านทางพระคำของพระองค์ขอพระเจ้าสัมผัสจิตวิญญาณของเราอย่าผ่านใครสักคนไปขอพระเจ้าตรัสกับเราเป็นการส่วนตัวพระบิดาเจ้าข้าที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราพระเยซูคะเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องในพระธรรม1เทสโลนิกานะคะ เป็น จดหมายที่อาจารย์เปาโลได้เขียนขึ้นนะคะก็มีตัวอย่าง สั้นๆนะคะที่จะเล่าให้พี่น้องฟังก็คือมีทุ่งเลี้ยงแกะในแถบของชนบทนะเป็นเส้นทางที่เมืองไปเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์น้องจะมีภาพที่สะดุดตาเมื่อใครเห็นแล้วเนี่ยจะต้องหัวเราะหรือว่ายิ้มอมยิ้มออกมานะเพราะว่าเจ้าของแกะที่เขาเลี้ยงแกะกันเนี่ยเขาก็จะทำเครื่องหมายไว้บนตัวแกะ บางเขาจะพ่นเป็นวงกลมบ้างแล้วก็เป็นแต้มสีบ้างนะคะแต่ว่าจะมีแกะจำพวกหนึ่ง ฝูงหนึ่งจะมีความโดดเด่นมากนะคะเพราะว่าเขาได้ถูกย้อมสีทั้งตัวเลยเป็นสีชมพูเพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของมีเจ้าของนั่นเองนะคะพี่น้องวันนี้เราเป็นแกะของพระเจ้านะคะอะไรคือสีชมพูในชีวิตของเรานะพระธรรม1เทสโลนิกานั้นเนี่ยเป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลได้เขียนแล้วก็ส่งไปยังให้พี่น้องเทสโลนิกานะคะอาจารย์เปาโลนั้นเนี่ยอยู่เมืองเนี้ยเป็นระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าเขาถูกการต่อต้านข่มเหงนั่นเอง แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่เกิดมีผู้เชื่อเกิดขึ้นนะคะและเป็นผู้เชื่อที่รักพระเจ้ามีชีวิตที่ เขาเรียกว่าสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าออกไปมีชื่อเสียงเลื่องลือออกไปอาจารย์เปาโลก็ได้ยินข่าวถึงพี่น้องเทสโลนิกาเนี่ยผ่านทางทิโมธีนะฮะแล้วก็พี่น้องที่นี่มีลักษณะชีวิตมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่ชี้ว่าเขาเป็นผู้เชื่อแท้นั่นเองวันนี้อยากแบ่งปันพี่น้องในเรื่องเอกลักษณ์ของผู้เชื่อแท้นะคะในพระคำตอนนี้นะคะ ซึ่งพระคำของพระเจ้าก็ มาเราก็มาสำรวจชีวิตของเราด้วยเช่นกันพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็อาจจะมาถึงชีวิตของเราด้วยเช่นกันว่าชีวิตของเรามีเอกลักษณ์เป็นผู้เชื่อแท้เกิดขึ้นสำแดงเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือไม่สามสิ่งด้วยกันนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ที่สำแดงออกนะคะเรามาดูด้วยกันเอกลักษณ์ที่หนึ่งก็คือผู้เชื่อแท้นั้นต้องมีความเชื่อ ที่แสดงออกเป็นการกระทำนะคะในข้อ3ตอนต้นบอกว่าต่อพระพักตร์พระบิดาเจ้าของเราเรารำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำ พี่น้องในข้อ3ตอนปลายตอนต้นนั้นเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลคิดถึงความเชื่อของพี่น้องที่แสดงออกเป็นการกระทำใช่ไหมแสดงว่าความเชื่อของพี่น้องเทสโลนิกานั้นเนี่ย มีการแสดงออกที่เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะมีการกระทำเกิดขึ้น เพราะว่าพี่น้อง ผู้เชื่อเมืองเทสโลนิกาส่วนใหญ่นะพี่น้องเขาเป็นคนต่างชาติแล้วก็นับถือรูปเคารพ เพราะว่าเมืองเทสโลนิกานั้นมีความรุ่งเรือง แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีทั้งหลากหลายชนชาติวัฒนธรรมศาสนาก็จะมีรูปเคารพค่อนข้างเยอะคนก็จะนับถือรูปเคารพเพราะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมคะแต่ว่าพวกเขาเมื่อเขาตัดสินใจเชื่อในพระเจ้า และแม้ว่าเป็นผู้เชื่อใหม่ก็ตามพี่น้องเพราะว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลอยู่ที่นั่น เพียงสั้นๆระยะเวลาสั้นๆอาจจะ 2-3 เดือนเราก็ไม่แน่ใจนะคะก็คือแต่ว่าเขาก็เห็นถึงชีวิตของผู้เชื่อใหม่ที่นั่นมีความเชื่อที่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะอาจารย์เปาโล บอกว่าอาจารย์เปาโลนั้นประกาศคนที่นี่ด้วยความยากลำบากด้วยเพราะว่ามีการข่มเหงต่อต้านนะคะอันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องวันนี้ขอให้เราเลียนแบบอาจารย์เปาโลในการรับใช้พระเจ้าเราต้องบางทีเราอาจจะต้องมีการฉวยโอกาส ในทุกเวลาในการประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องเพราะว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีสั้นๆที่เราพระวิญญาณนำเราในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าอาจจะเป็นทำให้คนได้รับความรอดเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้นะคะดังนั้นวิถีชีวิตของเราเราอาจจะเจอคนเราอาจจะไปซื้อน้ำเต้าหู้เราอาจจะไปทำสิ่งต่างๆเราเจอคนขอให้เราได้มีส่วนในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้ฉวยโอกาสแม้ว่าเป็นเวลาสั้นๆก็ตามนะคะ ในข้อ7ข้อ8ยังบอกอีกว่าเพราะเหตุนั้นท่านจึงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อแล้วในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายาในข้อ8บอกว่าพระวจนะขององค์ผู้เป็นเจ้าได้เลื่องลือออกไปจากเทสโลนิกาไม่ใช่แต่ในแคว้นอาคายาเท่านั้นแต่ความเชื่อของท่านในพระเจ้าได้เลื่องลือไปทุกหน จนเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกพี่น้องในพระคัมภีร์ก็พูดชัดเจนว่าพี่น้องเทสโลนิกานั้นเนี่ยเขามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างแล้วก็มีความเชื่อที่เลื่องลือออกไปนะฮะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกในพระคัมภีร์บอกแสดงให้เห็นว่าความเชื่อของเขาแสดงออกมาเป็นการกระทำวันนี้พี่น้อง เราซึ่งเป็นผู้เชื่อแท้แม้ว่า ชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้บอกใครว่าเราเป็นคริสเตียนแต่ว่าเราคนจะเห็นความแตกต่างในชีวิตของเราได้นะมีผู้เชื่อใหม่ในหน่วยนะคะ เขาน้องเขาเปิด เขาเรียกว่าเปิดคาแคร์อยู่ในราชภัฏ เขาได้ ชีวิตของเขาวิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจากคนที่เคยอมทุกข์แล้วเขามีความสุขมากขึ้นประกอบกับมีน้องๆในราชภัฏที่อยู่แถวๆนั้นก็แวะเวียนไปหาเขาซึ่งเขาไม่รู้ตัวว่ามีคนแอบมองเขาอยู่ค่ะแล้วก็มีคนที่แอบมองนั้นเนี่ยมาล้างรถเขาก็ถามว่า เด็กๆพวกนี้เป็นญาติพี่น้องกันเหรอเห็นคุยกันด้วยความสุข มีความรู้สึกมีความสุขสบายใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องคนนี้ก็บอกว่าเขาเป็นแค่พี่น้องที่โบสถ์แล้วก็สั่งแล้วเขาก็ได้ประกาศพระเจ้าแล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า พระเจ้าเนี่ยต้องเสียเงินซื้อเท่าไหร่เขาอยากจะมาโบสถ์ด้วยนะคะนั่นคือชีวิตของเราพี่น้องถ้าเราเป็นผู้เชื่อแท้ชีวิตของเราจะสำแดงเป็นผู้เชื่อแท้ออกไปคนก็จะเห็นถึงเอกลักษณ์ในชีวิตของเรานะคนจะสัมผัสได้ผ่านการกระทำของเรา เหมือนพี่น้องเทสโลนิกาเช่นเดียวกันนะคะเขามีความเชื่อแท้ที่แสดงออกเป็นการกระทำโดยการที่เขากลับใจใหม่ใช่ไหมในพระคัมภีร์บอกว่าเขาได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้าเพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้ใช่ไหมคะเขาได้เมื่อก่อนเขานับถือรูปเคารพแต่เมื่อเขาได้ยินข่าวประเสริฐเขาต้อนรับพระเยซูเขาได้ทิ้งรูปเคารพไปนะคะเขารู้ว่ารูปเคารพไม่ใช่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้ที่เป็นเที่ยงแท้ก็คือพระเจ้านั่นเองนะคะนอกจากนั้นเขามีความเชื่อแท้ที่แสดงออกโดยการผลของเขา ผลการกระทำที่สัมผัสได้นะวันนี้ถ้าเราปลูก ต้นมะม่วงผลก็ต้องเป็นต้นมะม่วงจะเป็นผลอื่นไม่ได้ใช่ไหมวันนี้ถ้าเราทำสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผลคนก็จะเห็นผลในสิ่งที่เราทำมาชีวิตแห่งความเป็นผู้เชื่อแท้ต้องมีการกระทำ ที่แสดงออกผลให้คนได้เห็นได้ชัดเจนวันนี้เราบอกว่าเราเป็นผู้เชื่อแท้ เรารู้จักกับพระเยซูใกล้ชิดพระเยซูหรือเปล่าวันนี้เราบอกว่าเราเป็นผู้เชื่อแท้เรากล้าที่จะเชื่อตามหลักการพระคัมภีร์ไหมพระคัมภีร์พูดว่าอย่างนี้เรากล้าเชื่อไหมแม้มันอาจจะดูเสี่ยงๆหรือว่าไม่มั่นใจก็ตามหรือว่าเราบอกเราเป็นผู้เชื่อแท้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าเรายอมถวายตัวให้กับพระเจ้าหรือเปล่านั่นเองนะคะนี่คือเอกลักษณ์ที่หนึ่งก็คือผู้เชื่อแท้ต้องมีความเชื่อที่แสดงออกมาเป็นการกระทำนะคะ และเอกลักษณ์ที่สองค่ะเอกลักษณ์ที่สองของ การเป็นผู้เชื่อแท้ก็คือมีความรักนะคะมีความรักในพระคัมภีร์บอกว่ามีความรักจนยินดีทำงานหนักนะคะในข้อ3บอกว่าและความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักนะคะเครื่องหมายที่ใช้ชี้วัดความเป็นผู้เชื่อแท้ก็คือความรักในชีวิตของเรานะคะความรักที่เราสำแดงออกไปสู่คนมากมายความรักที่เรายินดีที่จะทำงาน หนักเพื่อพระเจ้าบางทีต้องจ่ายราคามีความอดทนแต่ว่า ยินดีนะคะพี่น้องเทสโลนิกานั้นเขา มีความรัก พระเจ้าเขาละทิ้งรูปเคารพแล้วเขาหันกลับมาหาพระเจ้า และเขา ในข้อ9บอกว่าเพื่อที่เขาจะรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ก็คือเขาได้รับใช้พระเจ้านะคะเขาได้รับใช้พระเจ้าในท่ามกลางการข่มเหงที่หนักหน่วงในเวลานั้นแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวต่อสิ่งเหล่านั้นนะคะเขา นี่คือเป็นสิ่งที่แสดงถึงความรักจนยินดีที่จะทำงานหนักเป็นเครื่องหมายที่ชี้ให้เห็นถึงว่าพี่น้องที่นั่นเป็นผู้เชื่อแท้นะคะพี่น้องคะความรักต้องมีการแสดงออกเป็นการกระทำใช่ไหมคะใน1ยอห์นบทที่3ข้อ18บอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและความจริงใช่ไหมคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ความรักเยือกเย็นลงแต่พี่น้องถ้าเราเป็นผู้เชื่อแท้ ความรักของเราจะสวนทางกับคนในยุคนี้ใช่ไหมคะเพราะเราไม่ได้รักกันแค่คำพูดอย่างเดียวแต่เรามีการกระทำเราสัมผัสได้เรารักกันด้วยการแสดงออก กันนั่นเองนะคะนี่คือความรักจะทำให้เรายินดีที่จะทำงานหนักพี่น้องประทับใจพี่สำลีกับพี่นักกิจนะคะที่เขามีความรักที่แสดงออกเป็นการกระทำ ติดตามข่าวทาง Facebook ของเขานะเขาจะมี ความรักรักผู้สูงวัยใช่ไหมคะรักทั้ง นี่จะเปิดซิลเด็กใช่ไหมคะคือความรักของเขาแสดงออกเป็นการกระทำเขาช่วยเหลือ ผู้สูงวัยบ้านที่เป็น ไม่สามารถอยู่ได้มีฝนรั่วก็ไปซ่อมให้หรือว่าซื้ออาหารไปให้พาไปหาหมอนี่แหละเป็นตัวอย่างความรักแท้ที่แสดงออกเป็นการกระทำยินดีที่จะทำงานหนักนะคะและเอกลักษณ์ที่3สุดท้ายก็คือเอกลักษณ์ผู้เชื่อแท้มีความภาคเพียรซึ่งเกิดความหวังในพระเยซูคริสต์ มีเอกลักษณ์ ซึ่งมีความภาคเพียรซึ่งเกิดความหวังในพระเยซูคริสต์ความภาคเพียร ชาวเมืองเทสโลนิกานั้นได้ยินข่าวประเสริฐจากอาจารย์เปาโลนะคะและเกิด ในขณะนั้นก็เกิดการข่มเหงอย่างหนักด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามคริสเตียนชาวเทสโลนิกาได้แสดงถึงความภาคเพียรเมื่อเขาถูกข่มเหงหนักแต่เขามีความหวังในพระคริสต์มีความหวังว่าการ รอคอยถึงพระเยซูคริสต์นั่นเองโดยที่เขาไม่ท้อใจไม่หมดหวังหรือว่าเลิกเชื่อไปก่อนนะคะนี่คือความภาคเพียรพระเยซูมีคุณค่าเพียงพอที่พวกเขาจะทิ้ง รักทิ้งรูปเคารพและรับใช้พระเจ้ารอคอยการมาของพระองค์ การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อเขายังเป็นผู้เชื่อใหม่ๆพวกเรามีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากในการเป็นผู้เชื่อแท้นะคะพวกเขาวันนี้ก็เช่นกันขอให้เรามองข้ามความยากลำบาก เพื่อที่จะแบ่งปันความเชื่อให้กับคนรุ่นลูกหลานของเรา ให้เขาเห็นสัญลักษณ์เห็นเอกลักษณ์ในชีวิตแห่งความเชื่อของเราที่แสดงออกเป็นการกระทำด้วยเช่นกันที่เป็นแบบอย่างในความเชื่อนะคะ เพื่อที่จะรอคอยพระเยซูกลับมารับเราแล้วก็ เราจะได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้านะคะเช้าวันนี้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันถึง พระคำของพระเจ้านะคะ เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระเยซูค่ะเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเราที่เราสามารถที่จะมีเอกลักษณ์ของผู้เชื่อแท้ไม่ว่าจะเป็นมีความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำหรือมีความรักที่ยินดีที่จะทำงานหนักมีความภาคเพียรที่จะรอคอยพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของเราที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นเอกลักษณ์ที่จะสำแดงไปสู่คนรอบข้างอย่างมากมายพระเยซูคะขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรและอยู่ด้วยกับพี่น้องของเราทุกคนในการทำการงานทำภารกิจต่างๆพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระหัตถ์ของพระเจ้าโอบล้อมเขาปกป้องเขาประทานกำลังให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรนะคะ